จ๊ะ นงผณีซัดเต็มเหนียวปมทีมนักดนตรีนักร้องดังปอบลง เรียกว่าขาเผือกตามหาไม่หยุดหลังเพจดังอย่างคนลูกทุ่งได้ออกมาโยนบอมปริศนาว่าด้วยเรื่องของการดูแลศิลปินนักดนตรีทีมงานซุปตาที่ผู้จัดหลายรายถึงกับเอือมระอากับพฤติกรรมของเหล่าทีมนักดนตรีทีมนี้พอเวลาจ้างนักร้องแถมนักดนตรีทั้งวงมาแสดงนักดนตรีของนักร้องดัง entertain ตัวเองแบบชนิดต้องออกกติกาว่าผู้จัดต้องเตรียมเหล้าเบียร์เครื่องดื่มอาหารแบบชนิดไม่อั้นชนิดตายอดตายอยากมาสามเดือนถลุงงบผู้จัดคืนละไม่ต่ำกว่า สองถึงสามหมื่น บาทเบียร์ต้องแน่นเหล้าต้องพร้อมอาหารสั่งมาที ยี่สิบถึงสามสิบ อย่างกินกันแบบเปรมปรีปาร์ตี้เสร็จขึ้นเล่นแบบเมาๆเหมือนไม่เมาไม่ได้ feel เล่นจบก็บรรเลงแอลกอฮอล์กันต่อพฤติกรรมเยี่ยงนี้ทำกันมาจนเป็นวัฒนธรรมขององค์กรของศิลปินและนักดนตรีค่ายนี้ผู้จัดที่ดูแลไม่เปรมจุกๆนั้นก็อย่าหวังได้คิวไปแสดงอีกตกลงว่าค่าตัวก็แพงผิดมนุษย์แถมยังต้องผ่านงบ entertain อีกผู้จัดหลายรายปาดเหงื่อถอดใจไปหลายคนต่อมาเพจดังกล่าวนั้นได้ออกมาโพสต์ประเด็นนี้อีกครั้งว่าหลังจากเพจคนลูกทุ่งตีแผ่เรื่องราวของวงดนตรี backup ศิลปินดังที่ถูกจ้างไปเล่นตามงานต่างๆและไร้ความเกรงใจผู้จัดโดยการสั่งอาหารเหล้าเบียร์อย่างไม่ลืมหูลืมตางานนี้ดูเหมือนว่าสังคมจะโฟกัสไปที่สองพี่น้องสุดซี้ที่กำลังโด่งดังกับการรับงานคู่อย่างจ๊ะเอมถึงกับโดนสังคมถามว่าเป็นคู่นี้แน่ๆกลางดึกที่ผ่านมานั้นจ๊ะ นงผณีต่อสายด่วนเคลียร์ดราม่าว่าไม่ใช่หนูเพราะเรื่องอาหารส่วนใหญ่จะมาทานกันเองข้างนอกหลังเลิกคอนเสิร์ตส่วนเหล้าเบียร์นั้นแทบไม่ต้องดูแลหลังเวทีเพราะหน้าเวทีมีแฟนคลับส่งให้ตลอดโชว์อยู่แล้วแต่หลังจากชาวเน็ตโฟกัสไปที่ทั้งคู่โดยเฉพาะเอมที่ถูกครหาในประเด็นนี้ถึงกับอารมณ์เสียอย่างหนักแอบกระซิบว่าวงดนตรีที่มีพฤติกรรมเช่นนี้เป็นวงของนักร้องคู่แต่ไม่ใช่คู่จ๊ะเอมก่อนที่สาวจ๊ะ นงผณีนั้นออกมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าชัดแล้วเนาะโยงกันไปมั่วว่าเป็นวงจ๊ะเอมย้ำค่ะจ๊ะเอมแค่รับหน้าเวทีตับก็จะพังแล้วจ้า